สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะชาวลัคนาและราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Cafe Horo ค่ะ คลิปนี้นะคะอ่านดวงความรักกับความสัมความรักความสัมพันธ์ แล้วก็กับสุขภาพค่ะ ในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่มีคู่แล้วนะคะ มีคู่ครองแล้ว มีแฟนแล้ว มี commitment แล้วเนี่ย สามารถกด time stamp ใต้คลิปไปฟัง part ของคนมีคู่ได้เลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา แต่อยากจะฝากเอาไว้นิดนึงว่า ถ้าฟังจบแล้วก็อยากจะให้ฟัง part สุขภาพช่วงท้ายคลิปด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันจากไพ่คนโสดเหมือนเดิมนะคะ สำหรับไพ่คนโสดนะคะ ในเดือนกันยา ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ไพ่แปดเหรียญแปดดาบ ไพ่สามดาบ ไพ่ Justice นะคะ ไพ่เจ็ดถ้วย Magician Judgment เก้าไม้ สามเหรียญ และปิดท้ายด้วยไพ่ Hierophant นะคะ เราจะเริ่มกันจากคนโสดประเภทโสดสนิทนะ พี่หมอจะอ่านให้สอง part นะ สำหรับคนโสด นั่นก็คือคนโสดแบบโสดสนิทเลย กับคนโสดที่แบบมีคนคุยคุยอยู่ มีคนแบบจีบๆกันไปจีบๆกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แยกให้นะ เราจะเริ่มจากคนที่โสดสนิทก่อนค่ะ สำหรับคนที่โสดแบบไม่มีใครคุยเลย ต้องบอกว่าในช่วงเดือน กันยายนเนี่ย ชาวสิงห์อ่ะค่อนข้าง ให้ความสำคัญแล้วกันเนาะกับเรื่องของการพัฒนาตัวเอง แล้วก็บางคนเนี่ยเหมือนจดจ่อแล้วก็โฟกัสอยู่กับการเรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะ ในช่วงเดือนนี้ เช่นแบบ เป็นช่วงของการฝึกงาน เป็นช่วงของการทดลองงานอะไรเงี้ย หรือว่าแบบเป็นช่วงที่แบบไปลงเรียนคอร์สนู้นคอร์สนี้คอร์สนั้นเพื่อที่จะแบบพัฒนาตัวเองนะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ส่วนใหญ่เอาสมาธิของตัวเองเนี่ยไปจดจ่ออยู่กับกิจกรรมต่างๆที่บอกมา ไม่ได้ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องความรักนั่นเองนะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็ยังมีพลัง พลังงานของความแบบผิดหวังจากความรักครั้งเก่า ความเสียใจในอดีตอะไรเงี้ยที่มันแบบอยู่กับเราอ่ะ มันก็เลยทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นี่ก็คืออีกหนึ่งเหตุผลนะคะ ที่ทำให้สิงห์อ่ะยังไม่พร้อมกับการที่จะ เปิดรับใครใหม่เข้ามาได้แบบ ง่ายๆอะไรเงี้ย เออ ไม่ มันเหมือนแบบยังไม่ ยังไม่กล้าคิดถึงเรื่องของความรักแบบจริงๆจังๆอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่นะ มันก็มองเห็นค่ะในไพ่อะ ว่า มันมีโอกาสของการที่จะมีคน เข้ามาเพียงแต่ว่าเขายังด้วยหนึ่งเป็น energy ของสิงห์เองที่บอกว่ายังไม่พร้อม แล้วก็ยังมีความไม่กล้ากับการที่จะเปิดรับความสัมพันธ์นั้นด้วยก็ได้นะคะ ในขณะเดียวกันก็เป็น energy ของอีกคนนึงก็ได้เหมือนกันค่ะ คือเขาอะ เหมือนแบบยังไม่รู้อะว่า เข้ามาแล้วอะ มันจะแบบ ยังไงหมายถึงว่ามันมันจะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์เหมือนเขาด้วยความที่สิงห์ <laughs> ปิดตัวเองแล้วก็ไม่ได้แสดงออกว่าเอออยากจะมีความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คนที่เขาเข้ามาเขาเหมือนแบบ อืม ไม่มาหยอกก่อนอ่ะมาเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนมาแบบหยั่งเชิงก่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะยิ่งทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์อ่ะยิ่งปิดประตูเลยนะเพราะว่าหนึ่งคือเราเข็ดกับความรักแล้วก็เราโฟกัสงานทีนี้พอมันมีคนเข้ามาในลักษณะจะบอกว่าเขาไม่ชัดเจนอ่ะก็ใช้คำนั้นได้นะคะเหมือนแบบท่าทีของเขาหรือวิธีการเข้าหาของเขาเนี่ยทำให้สิงห์อ่ะรู้สึกเหมือนแบบอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยอีหยังวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสิงห์อ่ะก็จะยิ่งไม่ให้ความสัมพันธ์ความสำคัญอะไรใดๆกับเขาเลยนะคะเอาเป็นว่ามันมีโอกาสของมีคนเข้ามาได้อยู่เพียงแต่สิงห์ไม่พร้อมเลยกับการที่จะเรียนรู้ใครในช่วงเดือนนี้ตัวเองอยากจะเอาเวลาไปพัฒนาความรู้ความสามารถรวมถึงการสร้างความมั่นคงในชีวิตให้กับตัวเองก่อนมากกว่านะคะต่อมาเป็น คนโสดแบบที่แบบไม่สนิทแบบมีคนคุยมีกิ๊กกิ๊กกักกักอะไรอย่างนี้ ก็ต้องบอกว่า คล้ายๆกันนะถึงแม้ว่าเราจะมีคนคุยค่ะถึงสิงห์จะมีคนคุยก็ตามอ่ะแต่ในช่วงเดือนกันยาสิงห์ก็รู้สึกว่ายังไม่พร้อมยังระวังยังไม่พร้อมกับการที่จะเปิดใจให้เขาขนาดนั้นนะคะด้วยเพราะตัวเราอ่ะตัวสิงห์เองยังมีเรื่องค้างคาฮะคล้ายกันเลยคล้ายกับคนโสดสนิทก็คืออ่ะยังยุ่งงานอยู่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเปิดใจให้คนนี้แล้วเออเราจะสามารถแบบทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์นี้ได้แค่ไหนอย่างนั้นก็ได้นะคะหรือจะเป็นแบบยังยึดติดยังมีความคิดถึง รักครั้งเก่าหรือว่ารักครั้งเก่าเนี่ยมัน toxic จนทำให้เราเนี่ยไม่กล้าเดินหน้าใหม่อย่างนั้นก็ได้ค่ะแล้วก็บวกกับอีกฝ่ายฮะคล้ายกันเลยเขาก็ยังมีท่าทีที่ทำให้เรารู้สึกแบบ ยังไงกันแน่เออคุยน่ะรู้ว่าคุยแต่ท่าทีของเขาอ่ะมันยังทำให้สิงห์ไม่ไว้ใจนะคะยังทำให้สิงห์รู้สึกว่าเขาไม่ชัดเจนมากพอที่จะแบบ ทำให้สิงห์เลิกกลัวอดีต เอ่อไม่ชัดเจนมากพอที่จะทำให้เราอ่ะ กล้าที่จะวางสิ่งที่เราสนใจมาสนใจเขานึกออกปะพอมันมีคนที่เข้ามาแต่ยังไม่โชว์ชัดน่ะบวกกับตัวเราไม่พร้อมด้วยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยยังไม่มีเกณฑ์ในการที่จะพัฒนากับคนคุยได้ในช่วงเดือนนี้นะคะเอาเป็นว่าสายโสดนะไม่ว่าคุณจะเป็นโสดแบบสนิทหรือโสดแบบมีคนคุยในช่วงเดือนกันยาพี่หมอก็มองว่าเอาเวลาไปโฟกัสตัวเองแหละดีแล้วนะเอาเวลาไปโฟกัสตัวเองไปทุ่มเทให้กับเรื่องหรือสิ่งที่ตัวเองกำลังสนใจกำลังอยากจะแบบลงมือทำในเดือนนี้มันจะส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีสิงห์มากกว่านะคะส่วนในเรื่องของความรักก็ให้ค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันในกรณีที่มีคนคุยเนี่ยก็แนะนำว่ายังไม่ถึงกับ ยังไม่ถึงกับต้องไปปิดโอกาสเขาหรือว่าปิดโอกาสตัวเองค่ะ แต่ว่าก็ดีแล้วที่ไม่ได้เอาเวลาไปทุ่มเทขนาดนั้น ค่อยๆดูไปอะไรประมาณเนี้ย ส่วนคนโสด ถ้าคนที่เข้ามายังไม่ตอบโจทย์ก็ไม่ต้องรีบ ค่อยเป็นค่อยไปอีกนั่นแหละ ท้ายที่สุดอ่ะ เดี๋ยวพอถึงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์พร้อมที่จะเปิดใจ มันก็จะดีกว่าในเดือนนี้แน่นอนนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือ part ของคนโสด ฟังจบแล้วอย่าลืมกด time stamp ใต้คลิปไปฟังสุขภาพด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดไพ่ให้กับคนมีคู่ก่อนนะคะ มาต่อกันที่ไพ่ของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่มีคู่แล้วค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Star Chariot King ดาบ Devil เก้าเหรียญ Queen เหรียญ อัศวินไม้ เก้าดาบ สิบเหรียญ และไพ่หกไม้ค่ะ อืม เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ เอาประเด็นไหนดี คือมันดูเยอะประเด็นนะ แต่มองว่าเอางี้ก่อนเริ่มจากคู่ที่กำลังมีปัญหาก่อนนะคะ ใครที่ไม่ได้มีปัญหาเดี๋ยวใจเย็นๆนะ เดี๋ยวขอพูดถึง part ที่มีปัญหานิดนึงนะคะ สำหรับคู่รักคู่ไหนที่กำลังมีปัญหาอยู่นะคะ ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ย พี่หมอมองว่า อืม เราจริงๆมันก็เริ่มมี มันมีความหวังอะ มันยังมีความหวังก่อน พูดอย่างนี้ก่อนเนาะ มันยังมีความหวังกับความสัมพันธ์ที่มีอยู่ ยังมีความหวังว่าปัญหาเนี้ยเราจะแก้ไข ร่วมกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ ถามว่ามันจะทำได้ไหม ก็จริงๆอะ มองว่ามันทำได้ เพียงแต่ว่า มันจะต้องพูดคุยกันให้ชัดเจน แล้วก็มีการตัดสินใจร่วมกัน ว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะคะ มันถึงจะทำให้สถานการณ์ที่มันเป็นปัญหาเนี่ยดีขึ้นได้ พูดง่ายๆคือเราปล่อยปัญหาไม่ได้ และเราก็แก้ปัญหาคนเดียวไม่ได้ มันจะต้องเป็นการร่วมมือกันจากทั้งสองคน แล้วก็ต้องเป็นการพูดคุยกันแบบชัดเจนนะ ไม่ใช่คิดเองเออเองนะ ไม่ใช่แบบคุยกันแล้วแบบมโนว่าเออเขาคงต้องการอย่างนี้ เขามโนว่าเราต้องการอย่างนี้อะไรเงี้ย ไม่ได้ มันจะต้องพูดให้ชัดเจนว่าเราต้องการอะไรนะคะ แล้วก็ในเดือนกันยานะ ถ้าไม่พูดถึงคนที่มีปัญหาเนี่ย ก็มองว่าคู่รักชาวลัคนาราศีสิงห์ เดือนนี้จะมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องจัดการร่วมกันนะคะ แล้วก็ มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความมั่นคงอ่ะ บางคู่ก็เป็นเกี่ยวกับ การสร้างความมั่นคงอ่ะเหมือนเกี่ยวกับฐานะความพร้อมการเงินการงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ประเด็นก็คือมันต้องเอามาคุยกันอะนะมันต้องเอามาคุยกันเป็นเรื่องสำคัญนะคะเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องตัดสินใจร่วมกันนะเกี่ยวกับอนาคตในความสัมพันธ์นะคะหรือเรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องเงินเงินทองทองหรือบางคู่ก็ ซีเรียสเรื่องการแต่งงการแต่งงานการซื้อบ้าน นะเดือนนี้มันดูเป็นเรื่องซีเรียสนะคะ แต่เขาบอกว่า ให้คุยกันถึงจะไม่ใช่อยู่ใน part ของคู่รักที่มีปัญหาก็ตามนะเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจร่วมกันเนี่ยคือเราคิดแทนเขาไม่ได้เขาคิดแทนเราไม่ได้เป้าหมายเป้าหมายเดียวกันอ่ะบางคู่เดือนนี้วางแผนซื้อบ้านด้วยกันแล้วกันเอาเรื่องบ้านนะพอขึ้นสิบเหรียญก็ค่อนข้างมีเรื่องนี้เยอะอยู่นะคะ มีเกณฑ์ในการที่แบบวางแผนที่จะซื้อบ้านร่วมกันปรากฏว่าเป้าหมายหลักคือการซื้อบ้านร่วมกันถูกไหมคะแต่บางคู่เนี่ยจะคิดแทนคิดเองเออเองด้วยการแบบว่าเธอทำเลยเธออยากได้อะไรทำเลยซึ่งคู่ของคุณเขาอาจจะไม่ได้อยากให้เป็นแบบนั้นเขาอยากได้ความเห็นจากคุณเขาอยากได้ไอเดียจากคุณเขาอยากได้ความชัดเจนจากคุณว่าคุณอยากได้บ้านราคาประมาณไหนอยู่ในโซนไหนต้องการอะไรแล้วเขาก็จะบอกมาว่าเออเขาเห็นด้วยนะหรืออะไรยังไงคือเขาต้องการที่จะคุยและมันควรที่จะคุยนะคะอารมณ์ของไพ่อะมันประมาณนั้นคือมันต้องรับฟังกันและกัน โดยเรื่องที่มันจะต้องรับฟังในเดือนนี้มันมีสองประเด็นประเด็นแรกคือคู่ที่มีปัญหาคุณก็ต้องรับฟังปัญหานั้นแล้วก็แก้ไขร่วมกันแต่คู่ที่ไม่ได้มีปัญหาพี่หมอจะมองไปที่เรื่องของอนาคตมันจะมีประเด็นเรื่องของการพูดคุยการจัดการเกี่ยวกับอนาคตในความสัมพันธ์นี้ร่วมกันซึ่งมันทำคนเดียวไม่ได้มันจะต้องฟังและไปด้วยกันนั่นเองนะคะ part สำคัญของเดือนนี้ก็จะมองไปในเรื่องนี้ทีนี้รายละเอียดยิบย่อยอื่นๆในเดือนนี้นะก็มองว่า อยากให้เรามาระวังแล้วกันนะคะในเรื่องของการสื่อสารมันจะมีการสื่อสารที่แบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะมีคิงดาบมีเดวิลขึ้นด้วยกันอะไรเงี้ยก็มองว่าถ้าเกิดว่า เราต้องคุยอะไรกันก็ตามแต่เนี่ยพยายามให้คุยกันด้วยเหตุและผลให้ใช้ตรรกะอย่าใช้อารมณ์นะคะอย่าใช้ความใจร้อนอะไรใดๆเข้ามาตัดสินหรือว่าเข้ามาทำให้คำพูดมันออกมาไม่ดีนะแล้วก็อย่าคิดเองเออเองไพ่เก้าดาบเนี่ยอย่าคิดเองเออเองนะอย่าแบบไปคิดแทนเขาอะไรอย่างเงี้ยเวลามีปัญหาหรืออะไรเนี่ยก็ให้หันหน้าคุยกันนะคะแล้วก็ในเดือนกันยาหลายๆคู่มีเกณฑ์เดินทางด้วยกันค่ะมีเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยวด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นใน part ของความสัมพันธ์อ่ะจริงๆคู่เนี้ยถือว่ามีความมั่นคงในระดับหนึ่งเลย ไม่งั้นจะไม่มานั่งมองเรื่องอนาคตร่วมกันหรอกแม้แต่คู่ที่มีปัญหาก็ตามนะพี่หมอบอกเลยเพราะการที่คุณจะคุยกันเนี่ยมันก็เพราะว่าคุณอยากจะให้อนาคตความสัมพันธ์ของคุณมันไปต่อได้นะคะ เกณฑ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์อ่ะในเดือนกันยามันไม่ได้มีเกณฑ์ของการเลิกลากัน ไม่ได้มีเกณฑ์ของการแยกย้ายจบ part จบ turn กับคนนี้ไปเริ่มใหม่อย่างเงี้ยมันไม่ได้ขึ้นนะคะ แต่มองว่าการที่เกิดปัญหาแปลว่ามันเข้ามาเพื่อให้เราสองคนเนี่ยได้แก้ไขร่วมกันนั่นเองนะ เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันแน่นแฟ้นมากขึ้น แล้วก็เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ เดือนนี้จะเป็นประมาณนั้นอ่ะอันนี้ก็คือความรักคนมีคู่ของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนกันยายนนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังสุขภาพในเดือนกันยายนกันค่ะ เอาละค่ะ มาต่อกันที่ part ของสุขภาพชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนกันยายนไพ่ที่ออกมาก็จะมีไพ่หกไม้ สิบไม้ เด็กถ้วย The World แล้วก็เด็กเหรียญค่ะ โดยรวมถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ก็ โอเคในระดับหนึ่งแล้วกันนะ แต่มันก็ยังคงมีปัญหาบางอย่างสะสมนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความอ่อนเพลีย ความเหนื่อยล้า เหมือนแบบบางคนใช้พลังเยอะแบบทำงานหนักอะไรเงี้ย หักโหมใช้ร่างกายตัวเองเยอะอะก็จะไปออกที่ร่างกาย แต่ถ้าใช้สมองเยอะเนาะ คิดเยอะนู้นนี้นั้นทำงานแบบใช้สมองอะมันก็จะมาออกที่สมองแทนนะคะ เหมือนแบบว่าใช้สมองเยอะใช้หัวคิดเยอะใช้ความคิดเยอะอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็จะเป็นความเหนื่อยในลักษณะนั้น ทีนี้ถ้าพูดถึงปัญหาสุขภาพ แบบเจาะจงลงไปหน่อยแล้วกันเนาะว่าในเดือนกันยายนเนี้ยมีเกณฑ์จะเจอกับปัญหาสุขภาพอะไรบ้าง อันดับแรกค่ะที่มองเห็นก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบเอ่อเกี่ยวกับพวกกล้ามเนื้อแล้วกันนะจะใช้คำว่าระบบตลอดเลย เกี่ยวกับพวกกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกค่ะ ก็ปวดเมื่อยนะปวดเมื่อยโดยเฉพาะบริเวณขา หลังหัวไหล่นะ ใครที่ทำงานในลักษณะของการยืนนานๆนะ หรือนั่งท่าเดิมนานๆ รวมถึงมีพฤติกรรมท่านั่งท่ายืนท่าเดินที่มันผิดปกติอ่ะ มันมันมีนะคนที่แบบนั่งแบบท่าแปลกๆ นั่งแบบท่าที่มันจะทำให้แบบ ร่างกายเราเนี่ยมันมันเกิดปัญหาเนี่ยมันมีนะคะ แบบชอบนั่งไขว่ห้าง ชอบนั่งหลังค่อมอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ระวังให้ดีนะ มันจะยิ่งมันจะยิ่งมีอาการหรือว่ามีความปวดเมื่อยได้มากกว่าปกตินะคะ ต่อมาก็มองไปที่เกี่ยวกับพวกน้ำเหลืองอะ ระบบพวกน้ำเหลืองต่างๆในร่างกายอะ อารมณ์มันเหมือนแบบ เอ่อภูมิตก บางคนก็บวมน้ำนะ <laughs> ในความรู้สึกพี่หมออะ บางคนก็บวมอะบวมน้ำ นะคะ แล้วก็ ระบบไหลเวียนเลือดก็ได้นะคะ พวกความดันนะ เหนื่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนพลังในร่างกายเรา ระบบน้ำเหลืองกับเลือดอะ มันหมุนเวียนได้ไม่ค่อยดีอะ มันก็เลยทำให้เกิดอะไรที่พูดไปทั้งหมดเมื่อกี้นี้นะ ไม่ว่าจะเป็นแบบบวมน้ำ เหนื่อยง่าย เออ พูดคำว่าบวมน้ำหลายรอบมาก เพราะว่ามันเห็น ก็ดูไพ่สิบไม้สิ <laughs> นะ อารมณ์มันประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ เกี่ยวกับระบบย่อย อืม นะ ระบบย่อย อ่า เขาเรียกว่าระบบย่อยอาหารนะ พวก ท้องอืดนะ ท้องเฟ้อ จุกเสียด บางคนก็มีปัญหาลามปามไปจนถึงเกี่ยวกับ ระบบขับถ่ายได้ค่ะ ในบางคนมันเชื่อมโยงกันนะ ก็ มีประมาณนี้ จริงๆคือสุขภาพอะมันไม่ได้แย่ แต่มองเห็นว่า มันมีหลายอย่างอะที่โดยเฉพาะที่มันเกิดจากพฤติกรรมส่วนตัวของเราที่เราทำมาเป็นเวลานานอย่างเงี้ยค่ะ มันจะส่งผลให้เกิดปัญหาสุขภาพต่างๆที่พูดไปทั้งหมดได้ในช่วงเดือนนี้เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็หลายๆคนในเดือนนี้ก็มีโอกาสที่ ความคิดหรืออารมณ์อ่ะมันจะเซนซิทีฟนะ <laughs> ไป มันมีนะ มีความเซนซิทีฟ มีความอ่อนไหว มีความคิดที่มันแบบปรวน อ่า จะใช้คำว่าอะไรนะ แปรปรวน อ่า ได้ง่ายนะคะ ประมาณนั้น ก็ พยายามพักผ่อน หากิจกรรมนะ พูดคำเดิม กิจกรรม activity อะไรก็ตามนะคะ ที่มันจะดึงพลังงานบวกอะมาหาเราแล้วเราผลักพลังงานลบออกไปเนี่ย ก็ทำมันก็จะช่วยได้นะคะในเดือนนี้ แต่ถือว่าสุขภาพก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วกันอะ อาจจะไม่ได้แย่มาก แต่ก็มีนะ หลายๆคนก็จะมีปัญหาแทรกๆมาในเดือนนี้ก็พยายามดูแลตัวเองตามความเหมาะสมนะคะประมาณนี้ อันนี้ก็คือความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์รวมถึงสุขภาพประจำเดือนกันยายนนะคะ ยังไงก็อยากฝากให้ติดตามคลิปถัดไปด้วยนะคะ เดี๋ยวหลังจากคลิปความรักลงครบ สิบสอง ราศีแล้วเนี่ย ก็จะมีซีรีส์ไตรมาสนะ เรากำลังจะเข้าสู่ไตรมาสสุดท้าย เดี๋ยวจะออกให้ฟังในเดือนกันยา เพื่อที่จะได้ทันกับ สาม เดือนสุดท้ายนะ เอาไปปรับ เอาไประมัดระวัง เอาไปดูว่าโอเค เรามีเรื่องนี้นี่นี่นี่มีเกณฑ์จะเกิดเรื่องนี้ขึ้น หรือว่ามีอะไรที่เราควรรู้บ้างนะคะ ประมาณนี้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอขอบคุณชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามา ติดตาม เข้ามาชม เข้ามารับฟัง เอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ